ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานการณ์โลกมีความแตกต่างจากศตวรรษที่ ยี่สิบ และ สิบเก้า ระบบการศึกษาต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะความเป็นจริง ความท้าทายด้านการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการเตรียมนักเรียนให้พร้อมกับชีวิต ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องสำคัญของกระแสการปรับเปลี่ยนทางสังคมที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลต่อวิถีการดำรงชีพของสังคมอย่างทั่วถึง ครูจึงมีความตื่นตัวและเตรียมพร้อมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนมีทักษะ สำหรับการออกไปดำรงชีวิตในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เปลี่ยนไปจากศตวรรษที่ ยี่สิบ และ สิบเก้า โดยทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญคือ ทักษะการเรียนรู้ learning skill ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลง การจัดการเรียนรู้เพื่อให้เด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่จำเป็น ซึ่งเป็นผลจากการปฏิรูปเปลี่ยนแปลง รูปแบบการจัดเรียนการสอน ตลอดจนการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ สวัสดีครับ กับผม นายเกียรติภูมิ ภูมิการี นักศึกษาปริญญาโท คณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา ภาคสมทบวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับบัณฑิตศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะชีวิตและการทำงาน หนึ่งจุดหนึ่ง ริเริ่มสร้างสรรค์และเป็นตัวของตัวเอง หนึ่งจุดสอง มีความยืดหยุ่นและมีการปรับตัว หนึ่งจุดสาม ทางด้านสังคม มีการปรับตัวเข้าสังคมและมีทักษะข้ามวัฒนธรรม หนึ่งจุดสี่ เป็นผู้สร้างหรือผลิต และมีความรับผิดชอบ และเชื่อถือได้ หนึ่งจุดห้า มีความเป็นภาวะผู้นำและมีความรับผิดชอบต่อกิจกรรมที่เกิดขึ้น สอง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม สองจุดหนึ่ง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และวัฒนธรรม หนึ่งจุดสอง มีความคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา หนึ่งจุดสาม มีการสื่อสารและมีการร่วมมือ สาม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี หนึ่ง การใช้และการประเมินสารสนเทศได้อย่างมีความเท่าทัน สอง วิเคราะห์และ มีการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม สาม ใช้เทคโนโลยีใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อความอยู่รอดของสังคมไทยในอนาคต ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับแนวคิดในการพัฒนาบุคลากรสำหรับศตวรรษที่สอง ซึ่งประกอบไปด้วยความพอเพียง ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ซึ่งต้องการคนที่รู้จักใช้ทรัพยากรของโลกโดยใช้อย่างพอเหมาะพอสม ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ คำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการใช้ทรัพยากรเหล่านั้นทั้งตัวตัวเองผู้อื่นและต่อสิ่งแวดล้อมของตัวเรา การดำเนินชีวิตต้องเป็นไปอย่างไม่ประมาท และมีสติรับรู้ตลอดเวลา เพราะโลกมีความผันผวนอย่างรวดเร็ว ซึ่งถ้าคุณลักษณะเหล่านี้ถูกปลูกฝังให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีคิด วิธีการทำงานของบัณฑิตยุคใหม่ วิกฤตการณ์ของสังคมและโลกของเราที่กำลังประสบอยู่ น่าจะคลี่คลายไปได้ ดังนั้นบัณฑิตในศตวรรษที่ สิบเอ็ด จึงต้องประกอบไปด้วย หนึ่ง ทักษะชีวิตและการทำงาน สอง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม สาม ทักษะด้านสารสนเทศ และได้มีการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประกอบการเรียนการสอน ในระดับบัณฑิตศึกษา
และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน